Him now. Hin my, my. Wait a minute, deal. Wow, wow, it's amazing. First time that I saw him was it's very clear, very, very close. Oh, Wow, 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 wow. Do, do, do. โชคดีนลที่ถ่ายทันเนี่ยนกเงือกนะคะเพืเ่อนๆอุ้ยสองตัวเหรออุ้ยเข้ามาสองตัวเพืเ่อนๆ yes two wow เห็นไหมเห็นไหม <and> มาเป็นคู่เลยอ่ะเห็นไหมคะ two wow amazing wow i can share on social media สองตัวแต่ตัวนี้เหมือนตัวโเล็กกว่านิดนึง อีกตัวหนึ่งตัวใหญ่คันยโฮตเจดิโอ้โอ้โอ้ไปแล้วค่ะยังส์ว้า